ผม ดูความเคลื่อนไหว และการเติบโตนะครับที่คณะสัตวแพทย์ ของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย แล้วน่าสนใจมากท่านผู้ฟังครับ ผม สรุปว่าวันนี้เนี่ยนะครับคณะสัตวแพทย์ของราชมงคลศรีวิชัยเนี่ย ขึ้นยืนเป็นเบอร์หนึ่งของภาคใต้ ไปแล้วนะครับด้วย ผลงานด้วย การ ก้าวหน้าทางวิชาการ การผลิตบัณฑิตนะครับการสร้าง งานวิจัย การ ทำงานบริการชุมชนสัตวแพทย์ราชมงคลศรีวิชัยน่าสนใจมากโดดเด่นแล้วก็เห็นชัด แต่ว่าเบื้องหลังของ คณะสัตวแพทย์ที่โดดเด่นเห็นผลงานชัดเนี่ยต้องชื่นชมคณบดี นะครับคณะ สัตวแพทย์นะครับของ ราชมงคลศรีวิชัยเนี่ย เป็น นายสัตวแพทย์ เป็นคน จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับบ้านอยู่ อำเภอร่อนพิบูลนะครับแล้วก็มีความทุ่มเทมีความตั้งใจที่จะสร้าง คณะสัตวแพทย์ราชมงคลศรีวิชัยให้เติบโตแล้วก็ยั่งยืนนะครับเพื่อเป็นฐานทางวิชาการนะครับทางด้านสัตวแพทย์ให้กับภาคใต้น่าสนใจมากนะครับ ท่านคณบดีนะครับอาจารย์ ดนัยวิทย์ จันทิพย์นะครับอยู่กับผมทางโทรศัพท์ท่านอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิชาญและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ อาจารย์ ผมเห็นพัฒนาการของสัตวแพทย์ราชมงคลเติบโตอย่างน่าสนใจจริงๆนะครับไม่ได้ยอต่อหน้าแต่ว่า พูดจากภาพความเคลื่อนไหวที่เห็นจริงเนี่ย วันนี้อาจารย์มองว่าการ เติบโตของคณะสัตวแพทย์ที่อาจารย์เป็นผู้บริหารอยู่เนี่ยเป็นไป อย่างตั้งใจ สมดังตั้งใจ ที่อาจารย์คิดไว้มากน้อยขนาดไหนครับ
ครับ ก็เรียนคุณวิชาญและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับว่า คณะสัตวแพทยศาสตร์มทรศรีชัยเนี่ยนะครับเรา ตั้งมาก็ เข้าเป็นทศวรรษที่2แล้วนะครับก็ ประมาณ 15-16 ปีแล้วนะครับผลิตบัณฑิตออกไป10 กว่ารุ่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเรียนอย่างนี้ว่า โดยนโยบายแล้วโดยวิชาชีพแล้วเนี่ยนะครับแม้ว่าเราจะผลิตบัณฑิตนะครับอันนั้นเป็นหน้าที่หลักวิจัย นะครับแล้วก็หน้าที่ที่3ก็คือการบริการวิชาการนะครับแล้วก็อันที่4ในเรื่องของ การอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมส่งเสริมภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เราพยายามทำทั้ง4ภาระหน้าที่นี้ที่รัฐบาลมอบหมายและคาดหวังนะครับ แต่ว่า จุดเด่นของเราเลยก็คือเราสร้างหลักสูตรที่แตกต่างครับคุณวิชาญเพราะว่าการผลิตบัณฑิตเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบพิมพ์เดียวกันนะครับซึ่งของสัตวแพทย์เนี่ยมันก็เน้นสัตว์ที่เป็นสัตว์หลักแล้วก็สัตว์เศรษฐกิจแต่ของเราจะสร้างความโดดเด่นความแตกต่าง ตามถิ่นที่อยู่ตามที่ตั้งนะครับเนื่องจากเราตั้งอยู่สองคาบสมุทร ในภาคใต้ซึ่งมีชายทะเลอยู่สองคาบสมุทรเนี่ยนะครับแล้วก็ มีความแตกต่างกันในการเลี้ยงสัตว์นะครับ ฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกอย่างเนี้ยนะครับก็แตกต่างกันได้ชัดเพราะฉะนั้นเราจะเรียนให้ทราบว่าเราไม่ได้มุ่งที่จะผลิตบัณฑิตอย่างเดียวเรามุ่งที่จะสร้างเศรษฐกิจและสังคม นะครับของภาคใต้เนี่ยไปด้วยกันนะครับใน กรอบของภาระหน้าที่ที่เราจะทำได้นะครับทีนี้ถ้าถามว่า พัฒนาการหรือเป้าหมายที่เราจะ วางไว้ของคณะเนี่ยนะครับซึ่ง หนึ่งเนี่ยเราผลิตสัตวแพทยศาสตร์บัณฑิตเป็นหลักสูตร6ปีนะครับซึ่ง ตอนนี้เราก็มีบัณฑิตเหมือนที่เรียนไป ช่อง หลักสูตรที่2นะครับก็คือเทคนิคการสัตวแพทย์ ซึ่งปีนี้เนี่ยเราจะรับนักศึกษาเป็นปีที่2แล้วนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆหรือผู้ปกครองก็ติดตามได้นะครับแล้วก็ก้าวต่อไปเนี่ย ในปี 2568 เนี่ยนะครับเราก็วางแผนที่จะเปิดหลักสูตร พยาบาลสัตว์นะครับซึ่งทั้งเทคนิคการสัตวแพทย์แล้วก็พยาบาลสัตว์เนี่ยก็เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วก็สามารถ ไปขอขึ้นทะเบียนกับสภาวิชาชีพได้พูดง่ายๆว่าน้องๆที่เรียนทั้งสองหลักสูตรนี้เทคนิคการสัตวแพทย์ การพยาบาลสัตว์เนี่ยก็สามารถที่จะขึ้น ทะเบียนวิชาชีพได้ถ้าต้องการนะครับถ้าต้องการเหมือนกับ บัณฑิตสัตวแพทย์นะครับแล้วก็ ก้าวต่อไปเนี่ยก็คือในเรื่องของ การเปิดมหาบัณฑิตนะครับแล้วก็ประกาศนียบัตรบัณฑิตนะครับหรือถ้า อีกหลักสูตรหนึ่งก็คือเป็นหมอประจำบ้านนะครับถ้าเทียบเท่ากับหมอคนนะครับคุณวิชาญเพราะว่าเราจะเปิดแต่ปริญญาตรีไม่ได้นะครับซึ่งพัฒนาการของคณะในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะต้องทำทั้งปริญญาตรีแล้วก็ ความรู้หลังปริญญาตรีนะครับคุณพิจารณ์ครับ
ครับ ท่านอาจารย์ครับ เทคนิคสัตวแพทย์นะครับแล้วก็สัตวแพทย์ แล้วก็ในอนาคตก็จะเปิด พยาบาลสัตว์ขึ้นมาเนี่ยความต้องการในตลาดสัดส่วนของตลาดนะครับมีความต้องการนักเทคนิคสัตวแพทย์สัตวแพทย์พยาบาลสัตว์ มากน้อยขนาดไหนในประเทศไทยในภาคใต้ยังขาดอยู่อีกเท่าไหร่เราควรจะผลิตบัณฑิต สาขาเหล่านี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมามากน้อยเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็เรียนอย่างนี้นะครับปัจจุบันเนี่ย มีการผลิตสาขาเทคนิคการสัตวแพทย์และพยาบาลเนี่ยอย่างละปีหนึ่งก็ประมาณ300คนนะครับ300คน ทีนี้เนี่ยในความต้องการทางด้านการตลาดเนี่ยผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดนะครับในสัตว์เล็กเนี่ย ช่วง ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีคลินิกหรือสถานประกอบการที่เกี่ยวกับเรื่องนี้สัตว์เล็กอย่างเดียวนะครับก็หมายถึงสัตว์ที่ สุนัขแมวแล้วก็เขาเรียกว่าสัตว์แปลกหรือสัตว์วิเทศเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยมีสถานพยาบาลอยู่ ประมาณ 4,000 แห่งนะครับ ในหนึ่งแห่งเนี่ยนะครับถ้าจะเอามาตรฐานมาว่ากันเลยเนี่ยจะต้องมีนักเทคนิคการสัตวแพทย์นะครับอยู่หนึ่งคนนะครับแล้วก็ต้องมีพยาบาลสัตว์นะครับตามภาระหน้าที่ถ้าเป็นโรงพยาบาลสัตว์เนี่ย ก็เยอะอาจจะถึง10คนนะครับแต่ถ้าเป็นคลินิก นะครับมีหมอหนึ่งคนก็อาจจะต้องมีพยาบาลอย่างน้อยก็2คนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าความต้องการนะครับคุณวิชาลองคูณตัวเลขเข้าไปดู
ครับ
นะครับกับ อันนี้เฉพาะในสัตว์เล็กนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เนื่องจาก ในอดีตเนี่ย การสัตวแพทย์เนี่ยเราเห็นว่าจะมีเฉพาะนายสัตวแพทย์ที่จบ6ปีหรือเมื่อก่อนที่จบ2ปีจากกรมปศุสัตว์ซึ่งตอนนี้หลักสูตรนั้นไม่มีแล้วนะครับ ทำงานอยู่นะแล้วก็ผู้ช่วยเนี่ย เราเอาใครก็ได้มาทำมีความรู้ไม่มีความรู้เราก็มาทำมาอบรมเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลถึงมาตรฐานมันกระทบนะครับมากหรือน้อยก็แล้วแต่แล้วก็ ใน การคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันยังไม่ชัดนะครับแต่ว่าถามว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็เพราะว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าตอนนี้ประเทศเราก็พัฒนาแล้วแล้วก็ วิชาชีพการสัตวแพทย์ก็พัฒนามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเติมเต็มให้ สมบูรณ์คล้ายกับแพทย์คนนะครับที่เขามี เทคนิคการสัตวแพทย์มีพยาบาลมีเภสัชมีอะไรพวกเนี้ยนะครับมาช่วยกัน ทำงานเนี่ยในโรงพยาบาลเนี่ยหลายวิชาชีพเลยนะครับต่อไปลักษณะจะเป็นแบบนั้นแต่ว่า ค่อยเป็นค่อยไปครับคุณวิจารณ์ซึ่งเพราะฉะนั้นความต้องการเนี่ยผมว่าในตลาดเนี่ยอย่างพยาบาลสัตว์เนี่ยไม่ต่ำกว่า10,000
ครับ
คนนะครับในปัจจุบัน
อืม ครับ
นะครับเทคนิคการสัตวแพทย์ก็อาจจะ เป็น1 ใน 3นะครับประมาณนั้นครับคุณวิจารณ์ครับ
ครับ ครับท่านผู้ฟังครับใครมีลูกมีหลานนะครับอยากให้เรียนเทคนิคสัตวแพทย์อยากให้เรียนสัตวแพทย์นะครับอยากให้เรียน พยาบาลสัตว์นะครับติดตามนะครับติดตามผ่าน เพจของคณะสัตวแพทย์ของมทร.ศรีวิชัยมีข้อมูลอัปเดตให้ท่านได้ติดตามตลอดเวลาโดยเฉพาะเทคนิคสัตวแพทย์แล้วก็คณะสัตวแพทย์นะครับตอนนี้สมัครกันได้เลยใครอยากให้ลูกได้เรียนเนี่ยนะครับก็ไปยื่นข้อมูลตามข้อกำหนดยื่นเอกสารตามข้อกำหนดอาจารย์ครับในปีที่ผ่านมาเทคนิคสัตวแพทย์นะครับ ผมเองได้จัดรายการเพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ส่งลูกส่งหลานไปเรียนปีที่ผ่านมาเทคนิคการสัตวแพทย์ของราชมงคลศรีวิชัยการสมัครเข้าเรียนเป็นอย่างไรสัตวแพทย์การสมัครเข้าเรียนเป็นอย่างไร เราเห็นที่อื่นนักศึกษาลดน้อยลงที่ราชมงคลเป็นอย่างไรโดยเฉพาะเทคนิคสัตวแพทย์และก็สัตวแพทย์ครับอาจารย์
ครับก็ ทั้งสองหลักสูตรก็มีน้องๆนักเรียนเนี่ยให้ความสนใจจำนวนมาก ทีเดียวนะครับเพราะว่า อย่างเฉพาะอย่างยิ่งสัตวแพทย์เนี่ยนะครับเนื่องจาก ตอนนี้เนี่ย สังคมหรือน้องๆนักเรียนเนี่ยเขามีความต้องการที่จะเป็นสัตวแพทย์เนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วก็อาชีพการสัตวแพทย์เนี่ย ได้รับการยอมรับในสังคมมากขึ้นนะครับทั้งเจ้าของสัตว์แล้วก็ ประชาชนทั่วไปนะครับที่เห็นความสำคัญนะครับกับสุขภาพของสัตว์เนี่ย ไม่น้อยไปกว่าสุขภาพของคนเลยแล้วก็เพราะฉะนั้นทั้งสองหลักสูตรเนี่ย ก็จะมีนักศึกษานะครับ เข้ามาศึกษาได้ตามเป้าหมายที่เรารับครับคุณวิจารณ์ สัตวแพทย์เนี่ยสนใจเยอะนะครับเราต้อง สกรีนพอสมควรนะครับนะส่วนเทคนิคการสัตวแพทย์เนี่ยก็ น้องๆนักศึกษาปีที่แล้วเนี่ยก็สมัครมาประมาณ200คนนะครับคุณวิจารณ์แต่ว่าเรา
ครับ
รับไว้ได้แค่ประมาณ30คน
โอ้200รับ30คนแสดงว่า
นะครับ
คัดคุณภาพนะครับแข่งขันกันสูงเลยนะครับขอบคุณท่านคณบดีคณะสัตวแพทย์นะครับราชมงคลศรีวิชัยนะครับ นายสัตวแพทย์ ดนัยวิทย์นะครับจันทิพย์นะครับนัก พัฒนานักบริหารมือดีของราชมงคลศรีวิชัยขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับครับคุณวิชาญสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ฟังครับก็ ชื่นชมนะครับผม ติดตามแล้วก็ ทำงานร่วมนะครับกับท่านคณบดี หมอธีรวิทย์นะครับ คณะ สัตวแพทย์นะครับคณบดีเนี่ยมาหลายกิจกรรมหลายงานนะครับเห็นถึง ฝีมือเห็นถึงความตั้งใจอย่างน่าสนใจนะครับ